พี่แทนปั่นครบรอบเลย ตอนนี้เรามาถึงศาลหลักเมืองแล้วครับ
ตาบอกไหม
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไง ศาลหลักเมืองถึงแล้วนี่ พี่แทนมาแล้ว อ้าวรับดอกไม้ ไหว้ศาลหลักเมืองสวยดี
รอบไหนมา
ขึ้นบันไดตะดอกตอกแตกไปเลย มีบันไดขึ้นเห็นไหม
อ๋อจริงๆมันต้องมีธูปนะ
นั่งแบนไปเลย
นั่งแบนเลยเดียวนั่ง
เออปั่นจักรยาน
เพื่อนมา
เร็วเพื่อนมาหาเนี่ย ไม่เอาเฮอร์มิตมาตรการ ตอนแรกจะรถยนต์มา รอร้านข้าวหมูกรอบทอดหมูกรอบเสร็จเหรอ เอาไปถ่ายรูปตรงไหน <laughs> เนี่ยลูกสมุนได้หมาไปเลี้ยงที่บ้านใหม่แล้วอุ้ยตัวอะไรอยู่ในลืม
ตกใจเลย ตกใจเลย
<laughs> บอก แล้วพี่แทนก็ไม่มา พี่แทนเร็ว
รอพี่แทนนะเนี่ย
เรามาถ่ายรูปกัน
เลยจะมาเดินนำนะไป
<laughs> ตามเลยใกล้กินขนมอะ <laughs>
อาหารไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหน้องโมเดลเป็นคนนำทีมเหรอ เป็นไกด์นำเที่ยวเหรอ
ใจน้อย นั่งลง นั่งลง
เอาเลยสองคนพี่น้อง
นั่งห้อยขาสองข้าง
สูงเหรอเอาไปไหนน่ะ วิ่งเอาวิ่งมา เอาวิ่ง เอาวิ่งมาเร็ว
เดี๋ยวมันจะไกลขึ้น
เร็ว โอ้
มาแอนมา
เบื่อแอน แอนชอบบังคับไม่ตามมา ตอนนี้กำลังเดินสำรวจ อยากติดกล้องเหรอ
ใส่เสื้อสีเดียวกับ อันนี้เลย ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาถ่ายรูปกับ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนศาลพ่อขุนรามคำแหงครับนี่กำลังจะมาไหว้พ่อขุนกันโอ้ เอามาเติมน้ำมันตะเกียง เติมก่อนเลยอะ
เดี๋ยวจะเข้าไปเหยียบทำไมอะน่ะ
เป็นน้ำมันเพื่อลูก
เสริมบารมีให้ร่ำรวยร่ำรวย มาดิมาจับตรงนี้
จับเลยจับจับเนี่ยพี่แทนจับสิ
จับแบบบลูทูธได้ไหม
อืม เย่
โอ้เดินให้หกนิ้ว
เข้าบ้าน
เอาดอกไม้ให้แม่ดูลูก
เอาไหว้เลย
ไหว้เลยเอิ้นไหว้ด้วยกันนั่นแหละ